สวัสดีค่ะวันนี้แม่ทุ่งสิแกงไข่มด
แกงไข่มดแดงเด้อจ้ามื้อนี้ อันนี้เพิ่งยองยานางเสร็จจ้า โอ้ ไข่มดแดงมีแต่ไข่ตรงตรงเลย
นั่งเรียกแม่เป่งพี่น้อง มันเป็นเป่งหมดแล้วค่ะ เป็นแม่เป่งหมดแล้วเป็นนางหมดแล้วค่ะ
มีเป่งกับบ่เป่งจ้า
นี่ก็ได้โซเลน้อยหนึงอยู่ค่ะนี่อันนี้ก็จะไปแกง
ไปเบิ่งขั้นตอนการแกงเด้อจ้า
เอาบอนที่เฮาหนึ่งไว้จ้าลงไป
อันนี้แม่ปรุงยัง
อันนี้เฮา คันยานางแล้วเฮาก็มาค้างไฟตำบักพริกใส่ใส่ชูรสใส่น้ำปลาแดก แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยเฮาอย่าฟอกใส่หลายมันสิเข้มค่ะ เพราะมันเดือด นางเอกของเฮา ไข่มดแดงจ้าต้มแล้ว รอมันเดือดเฮาถิ่มไผ่ตู้ใส่แล้วก็มาชิมปรุงรสแล้วก็ กินเลยจ้า นี่รอมันเดือดจักหน่อยก่อนพ่อเขากันจักหน่อยก่อน ได้เขาจ้าหนึ่งเขาฮ้อนๆไปกินกับแกงบอนไข่มดแดงจ้า ขอปลานอกเฮาฮ้อนๆจ้า อันนี้ไม่ไม่หยา
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังครับ
เห็นเมนูแกงไข่มดแดงใส่บอนแล้วก็ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่งจ้า แล้วก็เมนูอ่อนก็คือ ปิ้งตับไก่ <laughs> อยู่ใส่วุตับไก่คำหนึ่ง <laughs> มาจากสุกแล้วจ้า ก้อยไข่มดแดงกับแกงบอนจ้าปะ กินน้ำกันเด้อพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเป็นตาแซ่บครับมื้อนี้จ้า เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ แซ่บครับพี่น้องมาเด้อ ดังแดงดังแดงเลย ของโปรดแซ่บคัก